สวัสดีจ้า อยู่กับสาวอรบ้านนาคือเก่าคือเดิม เพิ่มเติมก็คือพามาชมทุ่งนานะคะเนาะ ทุ่งนาของเราค่ะ เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเรา นาสาวอรบ้านนานี่ล่ะ นานี่ก็จะเบิ่งบรรยากาศไปเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าข้างกันก็คือนาป้าเนาะนี่ ทางนั้นเป็นนาสาวอร อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นนาป้าเบิ่งเด้อนะ เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเรา เพิ่นปลูกผัก ปลูกผักปลูกถั่ว เออ เพิ่นปลูกผักปลูกถั่วปลูกมะเขือ มะเขือเทศ อืม นั่นก็จะเป็นกะหล่ำ เอ้ย เบิ่งต้นมะม่วงเพิ่น อันนี้ก็เป็นนาป้าอยู่ข้างกันนี่ล่ะค่ะ โอ้ย กำลังขึ้นกำลังงามพี่น้องเรา ชมไปตามตามกันนะคะ ชมไปตามตามกัน อืม เบิ่งผักชีกำลังงาม บรรยากาศดีดีพี่น้องเรา เบิ่งบรรยากาศ สวยงามมากค่ะ มะเขือก็กำลังเป็นหน่วยเลยค่ะ มื้อเพิ่น เพิ่นเอาดินลงเนาะ เพิ่นเอาดินลงปลูกผัก อืม กำลังเอาดินลง นาป้า กะหล่ำเพิ่น ทำอยู่นี่ก็สงสัยเป็นผักปลอดสารเนาะ อืม ใบหยิกๆงอๆก็เป็นใบปอ ผักปลอดสาร เพราะว่าแถวบ้านเพิ่นปลูกกินเองเพิ่นจะปลูกแบบธรรมชาติโลดค่ะ สวยงาม ทางนั้นก็เป็นโพนเพิ่นปลูก อุ้ย สุดยอดมากค่ะ เบิ่งเพิ่นใช้น้ำอิหยังรดสิพาไปเบิ่งพี่น้อง นี่ อืม ใช้น้ำบาดาลหด บ้านหมู่เจ้ามีบ่แบบนี้ อืม เบิ่งต้นเตยหอม บรรยากาศดีสุดยอดเลยค่ะ มื้ย สุดยอดมากจ้า นี่คือบ้านนอกบ้านนาเราเนาะค่ะเนาะ จั่งใช้น้ำบาดาลกันอยู่ ยามมานาก็มาอาศัยที่เถียงนาเพิ่นนี่ล่ะ อันนี้ก็จะเป็นกะหล่ำ อื้อ กำลังลงหัว บรรยากาศกับธรรมชาติมาพร้อมกันพี่น้องเราเอ้ย อืม โพน ดอก เหลืองอร่าม งามหลายพี่น้องเรา ชีวิตบ้านนอกบ้านนาเราเนาะ ขอบคุณนะคะที่รับชม